แสดงวิธีหาผลลบ 74 ลบ 8 วิธีทำบรรทัดแรก ตัวตั้ง 74 ตัวลบ 8 ตั้งให้ตรงหลักหน่วย ทำการลบหลักหน่วย 4 ลบ 8 ทำการลบไม่ได้ เพราะว่าตัวตั้งเป็น 4 น้อยกว่าตัวลบที่เป็น 8 นะคะ เหมือนกับเรามีเงิน 4 บาท จะไปซื้อขนม 8 บาทยังซื้อไม่ได้ ต้องทำการขอยืม มีอยู่ 4 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 14 มีอยู่ 4 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 14 7 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 6 ทำการลบหลักหน่วย 14 ลบ 8 8 แล้วนับให้ถึง 14 ชูเพิ่มขึ้นมาทีละ 1 นิ้ว 8 แล้วต่อไป 9 10 11 12 13 14 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 6 14 ลบ 8 เหลือ 6 ทำการลบหลัก 10 หลัก 10 เป็น 6 หลัก 10 ไม่มีตัวลบ ยกลงมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก 10 หลัก 10 เป็น 6 ได้ 66 74 ลบ 8 ตอบ 66